ครับ วิธีการใช้ ชุดชงชานะครับ ปุ่มขวาสุดเป็นปุ่ม power ครับ กดสองที มันจะเป็นไฟสี่ขีด อันนี้หมายถึงเครื่องเปิดแล้ว ทีนี้ปุ่มถัดมาอันนี้เป็นปุ่มเปิดน้ำครับ กดอีกทีเพื่อปิด ปุ่ม ปุ่มนี้ปุ่มถัดมาเป็นปุ่มต้มน้ำนะครับ กดทีหนึ่งมันก็จะเริ่ม มันจะเช็คอุณหภูมิในกา แล้วก็ทำการต้ม ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มเปิดน้ำเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็นแบบแมนนวล และปุ่มนี้ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเมื่อเรา เทชาใส่แก้วนี้แล้วนะครับ แล้ววางไว้ที่ฝั่งนี้ มันจะเป็นฟังก์ชันในการทำให้น้ำอุ่นอยู่ตลอดเวลาครับผม เสียงที่ได้ยินนี่คือเสียงการต้มน้ำร้อนอยู่นะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่าเรายกออกมา เราไม่ต้องกลัวว่าเครื่องมันจะทำงานจนมีปัญหา เพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์ พอเรายกออกปุ๊บมันก็จะหยุดต้มของมันเอง แล้วเวลาที่เรายกกาออกมาแล้ว เราไปเผลอกดตรงนี้ มันจะน้ำไม่ออก เพราะว่ามีเซ็นเซอร์เพื่อความปลอดภัยนะครับ น้ำจะออกก็ต่อเมื่อเรา เอากาน้ำร้อนมาวางให้ตรงตำแหน่งของมันเท่านั้นครับ